มาดูงูผู้ยิ่งใหญ่ กำลังจะกินคางคกเนาะแม่อาถรรพ์มาก อาหารจริงๆ มันจะไม่ค่อยชัดนะ อาหารจริงๆ สงสัยงูจะตาไม่ค่อยดี <laughs> กินคางคก เป็นเรื่องละงานเนี้ย คางคกตัวใหญ่ด้วย อ้าวเปลี่ยนใจซะแล้วเจอยางคางคกก็ให้แล้วไปแล้วครับงู อ้าวมีงงมีงงแล้ว มีงงแล้ว งานนี้มีซึมแล้วครับเจอยางคางคกก็ให้แล้ว เอามันจะบังกล้องนิด ไปแล้ว ซึมไปเลยงานนี้ อ๋อ สงสัยคางคกก็จะเจ็บ ตุ่มยางเนาะก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน งูก็งง งูก็นิ่งเลย คงใส่จะยังเชิงกันอยู่ งูคงไม่กล้าแล้วล่ะ อาจจะเป็นงูอะไรงูอะไรสาบหรืองูสิงนะ ลุงก็ไม่ค่อยเข้าใจจะเรื่องงูสักเท่าไหร่ คางคกตัวใหญ่อยู่เนาะ ไปแล้วงูเหลือแต่คางคกอ้าวตุ่มยางโปเลยไหมนั่น มีเปียกๆเลยไม่รู้น้ำลายงูหรือว่า ต่อมพิษคางคก ขายยางคางคกออกมานะ สงสัยจะเก่งตัวรองู